สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Mascot Horror ประจำวัน วันนี้เนี่ยผมมีเกมหนึ่งมานำเสนอ มันมีชื่อว่า Kindergarten of Hell ครับ หรือว่าโรงเรียนอนุบาลจากนรกอะไรประมาณนั้น เป็นเกมที่ผมเนี่ยโหลดมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ทิ้งไว้นานมากครับ ไม่ได้มีโอกาสมาเล่นสักที แต่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับ ที่เราจะมาลองเล่นกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ดูเหมือนว่ามาสคอตของเกมนี้เนี่ยจะเป็นนี่ครับ เป็นเหมือนหีบเก็บของครับ แต่ว่าเป็นหีบเก็บของที่มีชีวิตประมาณนั้นไหม ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ไป play ครับ WASD เพื่อขยับ อันนี้คือเกมฮะโอ้โห โอเคครับ เกมนี้ประหลาดมากครับ คือคุณผู้ชมฮะ เห็นเมาส์ไหมครับ เกมนี้ไม่ล็อกเมาส์ให้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะกดเล่น ต้องคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก่อน ไม่ก็ถามจริงๆเถอะ กด E เพื่อสามารถกด interact ได้นะครับ โอ้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ห้อง staff only นะครับ เดี๋ยวผมจะลองย้อนไปก่อนว่ามันมีอะไรหรือเปล่า เพราะว่าจู่ๆเราก็มาโผล่ที่ตรงนี้เลยแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะฮะ ซึ่งในห้องก็ไม่มีอะไรเลยครับ คือเป็นเหมือนจู่ๆเราก็โผล่มาที่ตรงนี้เลย ซึ่งน่าจะเป็นโซนต้อนรับนะ มันเขียนคำว่า welcome นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะ แล้วเราก็เปิดประตูนะครับ เข้ามายังห้อง staff only แบบทันทีเลยนะฮะ แหมไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ เดี๋ยวนะ กด C เพื่อย่อ โอเค แล้วเราก็ได้เจอกับเรา โอ้โห เป็นเหล่าหีบครับที่กำลังหลับอยู่นะฮะ สวัสดีครับ ไฟที่นี่ก็แปลกๆนะ ไฟกระพริบกระพุบเหลือเกินนะฮะ สวัสดีครับ เอ้า จู่ๆก็ล้มเฉย อะไรวะ งง โอ๊ะ แล้วเราก็มาโผล่ที่ตรงนี้ ได้ไง อะไร ไม่รู้นะครับ สวัสดีครับ เจ้ากระบองเพชร อันนี้คือยังไงวะเนี่ย เราสามารถกด โอเค กระโดด มาทางนี้ปุ๊บ อุ๊ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อุ๊ย วิ่งแล้ว เอ้า โอเค ให้วิ่งแล้วก็วิ่ง และอะไรที่ไล่ล่าเรานะ What ไม่มีอะไรล่าเรานะครับ แต่มันให้เราวิ่งเฉยเลยฮะ โอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น อ้าว จู่ๆไฟก็ฟาดหน้าเรา
Oh, finally you woke up.
โอ้ตื่นสักทีนะ
Oh, too bad. You survived, huh?
แย่จังเลยนายยังไม่ตายอ่ะ
But
แต่ว่า ไป
there is still a test.
ยังมีบททดสอบอยู่นะ
<laughs> I don't spoil you.
<laughs> ฮะ
<laughs> Good luck.
ขอให้โชคดีนะ อะไรวะ โอเคครับ ว่าไง เอ้า นี่คือตัวอะไรวะเนี่ย สวัสดีฮะ โอ้โห อันนี้คือใช่โอ้ย <laughs> อันนี้คือใช่ทอมแอนเจอรี่หรือเปล่า นี่คือเจอรี่นะครับ ส่วนนี้คือเต่าในมาริโอนะฮะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค แล้วบททดสอบคืออะไรเหรอ เออเหอ เป็นแพลตฟอร์มเฉยเลย ก็คือให้เรากระโดดใช่ปะ โอ้ ง่ายเกินแบบเนี้ยใครๆก็ผ่าน ผมพูดเล่นนะครับ เมื่อกี้คือมุก เมื่อกี้มุก คุณผู้ชมอย่าเพิ่งว่าผม เมื่อกี้มุก เอิบ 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 ตรงนี้มีเหมือนมีจดหมายนะครับ อะไรวะเนี่ย สวัสดีคุณสเลเยอร์ ดูเหมือนว่าดูซี่เชสเตอร์และแคตตัสเนี่ยจะควบคุมไม่ได้ หยุดสร้างเดี๋ยวนี้เพราะเราเสียไปเกือบ 20 ล้านแล้ว What เอิบ ไปกันต่อครับ ไม่รู้ว่านี่คือบททดสอบอะไรนะฮะ แต่ว่าเราผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้ว แล้วเอ้า ไอตัวที่ไล่ล่าเราครับเมื่อกี้ โดนคัตเตอร์แทงตายไปแล้วครับ ได้ไง ไม่รู้ แต่ว่าตรงนี้น่าจะเป็นลิฟต์นะฮะ ไปละขึ้นลิฟต์กันดีกว่า โอ้โห ขึ้นมาชั้นแบบ
You annoy me.
เร็วมากๆ อ้าว
Die!
ว้าย อะไรวะเนี่ย
Hi. Sorry,
เฮ้ย
I was a little too pissed off sometimes.
คือ ฉันแบบว่า
I can't control myself.
อ๋อ ควบคุม ตัวเองไม่ได้ครับคืออารมณ์ขึ้นๆลงๆ
But now you have one test left before the final test.
ยังเหลือ อีกหนึ่งการทดสอบก่อน ที่จะไปที่การทดสอบ
The goal is to collect the three red, blue and green cylinders
สุดท้าย จะไปได้ต้องเก็บ กระบอกสี
and place them in a black devices to open doors
แดงเขียวแล้วก็น้ำเงิน แล้วก็ใส่ ในกล่องสีดำนี่
and progress in the test.
เพื่อเปิด ประตูแล้วก็ไปต่อ
I hope you will die within the rules.
หวังว่านาย จะตายในระหว่างเดินทาง
Good luck.
โชคดีนะ โอเคครับ ได้เลยฮะ เก็บ เอาไปใส่ในกล่องดำๆนะครับ อุ๊ย อุ๊ย อะไรวะ โอเค แล้วเราก็คลานมา โอ้โห คือให้เรากระโดดอย่างนั้นเหรอ นี่โรงเรียนอนุบาลประเทศไหนเนี่ย ฮะ ทำไมมันแปลกๆขนาดนี้ โอเค 1 2 เอ้ย สวยครับ โอเค เก็บอันที่2จ้ะ ขากลับ แม่ เขามีแต่ขากลับแบบว่าแบบน่ากลัวหลอนๆ อันนี้ขากลับคือกังวลว่าจะตายหรือเปล่า มีให้เราต้องพากลัวตลอดเลยฮะ พากลัวนี่คือเราพากลัวจริงๆนะเนี่ย ต่อมาคือประตูนี้ครับ โอ้โห ลึกลับซับซ้อนเหลือเกิน และ <laughs> เสานี้คือแบบต่อต้านแรงโน้มถ่วงมากๆ ได้เลยฮะ เก็บครับ อุ้ย อะไร เกิดอะไรขึ้น อู้ คือเหมือนกับว่าด้านหลังคือเราไปไม่ได้แล้วครับ เสามันหายนะ เราต้องมาทางนี้แทน อาจึ๊บอาจึ๊บ มาทางนี้ก็ได้ครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่า มีถ้วยอะไรก็ไม่รู้อยู่นะฮะ ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือเราต้องไปทางนี้อาชู โอเค วิ่งมาทางนี้กระโดด สวยงามมาก มืดจัด อะไรกันวะเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ผมคลิกขวาตลอดนะครับ เหมือนเล่น Roblox เลยอะเอาจริงๆนะ อาชึบ โอเค รอดปลอดภัย อ่ะ แบบทดสอบสุดท้ายเราผ่านละ แล้วยังไง ขึ้นลิฟต์อีกแล้วครับ รอบนี้ลงลิฟต์ฮะ โอ้ แอ เรามาโผล่ที่ตรงนี้แล้วครับ แล้วยังไงต่อเอ่ย เปิดประตูใช่ปะ ฮัลโหล ฮะ อุ๊ย โอเค เปิดประตูแล้วครับ ไม่รู้ว่าเปิดได้ยังไงนะฮะ แกมอบให้ฉัน ทำแบบทดสอบสุดท้าย การไล่ล่าของหีบ โชคดี วายสวัสดีครับ เยอะอย่านะแหว What the hell it is โอ้ กว่าจะเปิดได้แต่ละครั้ง เครียดจริงๆนะฮะ โอเค ยังไง ขอให้โชคดี อยากรู้จังเลยว่า โอ้โหสวัสดีฮะ ยังไงต่อครับ โอเค เราต้องหนีทางนี้ใช่ไหม ได้เลยฮะ เปิดประตูได้ไหม เฮ้ย เปิดประตูทางนี้ได้ ไปเร็ว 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 เว้ย เราต้องเลี้ยวทางนี้ เปิ๊บเปิ๊บโดด ขึ้นลิฟต์ อุ๊ยอ้ออย่านะ โอเค นี่คือเรารอดใช่ไหม
Hi.
อุ้ย อ้าว เฮ้ย
I want to tell you everything you
ก่อนที่จะตาย ฉันจะบอก อุ้ย ทุกอย่างที่เกิด ขึ้นในพื้นที่นี้
I was the one who killed.
ฉันคือคนที่ ฆ่าพนักงานทุกคน
I was the one who
ฉันคือ คนที่ทำลาย daycare นี่
And my name is
และฉันชื่อ ฟังไม่ออกครับ Devil อะไรสักอย่างนี่แหละ และเอ้า คุณรอด แค่นี้เลยครับ และดูเหมือนว่าคนนี้จะเป็นคนทำลิฟต์ตกครับ อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม จบแล้วฮะ ว้าว สุดยอดไปเลยครับ แม่ นี่มันเกมบ้าอะไรวะเนี่ย